เสธ.ทหารนำทีมทหารม้าลุยภูมะเขือ หลังจับสัญญาณกัมพูชาจ่อเล่นไม่ซื่อ เสริมกำลังเพียบค่ะ งานนี้ค่ะคุณผู้ชมไม่รู้ว่าเขมรถอยจริงหรือว่าแค่เขมรการละครนะคะเป็นสิ่งที่สังคมกำลังจับตามองเพราะแม้ว่าวันนี้ค่ะวันที่ 10 กันยายน 68 เพิ่งจะมีการประชุม GBC ไทยกัมพูชาที่เกาะกงไปก็มีการลงนามชัดเจนค่ะเขมรยอมถอนอาวุธหนักและอาวุธอานุภาพสูงออกจากแนวชายแดนด้วยดียอมกลับสู่ที่ตั้งปกติซึ่งมันก็ดูแปลกๆค่ะคุณผู้ชมอะไรมันก็ดูง่ายไปหมดเลยแถมยังพร้อมให้คณะผู้สังเกตการณ์เข้ามาติดตามได้ และก็ยังเห็นชอบร่วมกันในเรื่องของการเก็บกู้ทุ่นระเบิดและเห็นชอบในเรื่องของการปราบแก๊งสแกมเมอร์ข้ามชาติยอมถอยเฉยเลยคุณผู้ชมแต่ว่าในความจริงก็ยังประมาทไม่ได้ค่ะเพราะว่ายังมีรายงานจากแนวหน้ายืนยันค่ะว่ากัมพูชาไม่ได้ถอนกำลังทหารซ้ำร้ายยังมีการเสริมกำลังเพิ่มเข้าไปอีกและภาพที่ประชาชนอยากเห็นเนี่ยก็คือการคลายปมความตึงเครียดแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆเนี่ยก็คือทหารกัมพูชาค่ะก็ยังคงปักหลักกันแน่นหนาเลยจนชาวบ้านในพื้นที่ก็หวั่นใจว่านี่อาจจะเป็นสัญญาณของศึกใหม่หรือไม่และแน่นอนค่ะพอมีข่าวออกมาแบบนี้เนี่ยไทยก็ไม่รอช้าโดยพี่เล็กวาสนานาโนมได้รายงานเอาไว้ล่าสุดเมื่อช่วงเย็นค่ะว่าเสธ.ทหารลุยตรวจชายแดนอีสานใต้กองกำลังสุรนารีหลังพบทหารเขมรเพิ่มเติมกำลังละเมิดหยุดยิงเตรียมความพร้อมแม้ว่า GBC ตกลงถอนอาวุธหนักแต่กำลังทหารยังเพียบโดยโพสต์ดังกล่าวของพี่เล็กค่ะได้ระบุเอาไว้ค่ะว่าพลเอกมนัสจันดีเสนาธิการทหารพร้อมกับพลโทสุเมธพรหมตุตผู้บัญชาการศูนย์การทหารม้าได้เดินทางลงพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาในพื้นที่กองกำลังสุรนารีทั้งพื้นที่ช่องอานม้าและภูมะเขือและพื้นที่ที่พบว่ามีความเคลื่อนไหวสำคัญเพื่อที่จะเตรียมความพร้อมรับสถานการณ์แม้ประชุม GBC ตกลงถอนอาวุธหนักกับที่ตั้งปกติก็ตามแต่ยังไม่ได้ถอนกำลังทหารอีกทั้งฝั่งกัมพูชามีการเพิ่มกำลังด้วยซึ่งการร่วมคณะในครั้งนี้ค่ะถึงขั้นลงพื้นที่ด้วยตัวเองนำทีมทหารม้าที่มีพลโทสุเมธพรหมตรุษผู้บัญชาการศูนย์การทหารม้าและว่าที่พลโทวันชนะสวัสดีรองโฆษกกองทัพไทยทั้งหมดได้หารือกับผบชก.1 ค่ะเพื่อที่จะได้วางแผนดูแลอธิปไตยและการป้องกันหากเกิดการละเมิดหยุดยิงหรือการลุกล้ำอีกและนี่ไม่ใช่การเยี่ยมกำลังพลธรรมดาค่ะคุณผู้ชมแต่ว่าเป็นสัญญาณตรงไปถึงกัมพูชาเลยว่าไทยจะไม่ยอมอีกแล้วค่ะให้ข้อตกลงบนโต๊ะถูกบิดเบือนเพราะแม้ว่าอาวุธหนักๆจะถูกสั่งถอนออกไปแต่กำลังทหารยังแน่นค่ะการเสริมกำลังก็ยังดำเนินต่อไปบนโต๊ะเราก็เห็นภาพสวยหรูความร่วมมือกันสันติภาพค่ะคุณผู้ชมแต่ว่าในสนามรบจริงเราเห็นแต่การเสริมกำลังและความตึงเครียดที่ยังคงอยู่สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชามันยังไม่จบง่ายๆหรอกค่ะและก็ยังคงเป็นไฟร้อนที่ทุกฝ่ายต้องจับตาอย่างใกล้ชิด